ว่าน้ำยามีทั้งหมด 4 ชนิดด้วยกันนะทุกคน เป็นน้ำยาที่สามารถทำเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ได้ เป็นน้ำยาที่ สร้างทะเลเพลิงได้ เป็นน้ำยาที่ฮิวเลือดพวกเราทุกคนรวมถึงพวกลูกน้องของเราด้วย และอีกอันนึงอันสุดท้ายนะ
ว้าว
น้ำยาคืนชีพ โอ้โห
ทำให้เป็นพวกเรา
สามารถคืนชีพพวกแบบว่า สัตว์ของพวกเราหรือว่าจะเป็นพวก monster ที่เราเนี่ยเลี้ยงเป็นลูกน้องไว้นะ มันตายไปแล้วเราก็ใช้น้ำยาเนี่ยคืนชีพมันเลย แต่ไม่รู้ว่า ถ้าเกิดว่าเอารวมๆกันเป็นกลุ่มก้อนเนี่ย เราจะสามารถคืนชีพมันได้ทั้งหมดหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องมาลองดู
ถ้าเราเจอเลือดยูนิคอร์นแต่เราไม่มีขวดเราก็โบเหมือนกันนะ
ถูกต้องใช่จะต้องทิ้งนมอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่กิต
ก็ไปหาขวดอยู่บ้านหลังนั้น
อุ้ยโอ้โหพี่แจใช้ป้อมปืนดิ
มันเดือด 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 ไปฮะ ยิง เอส
เอ๊ะ
นี่ยิงเข้าหัว
General Store
ยิงเข้าหน้า ทุกคนสังเกตดีๆนะว่าทุกครั้งเวลาเรายิงพวกซอมบี้หรือยิงพวกอะไรพวกเนี้ย
อุ้ย
มันจะมีเลือดด้วย
อ่ะ
เฮ้ยมืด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 
นะเห็นไหม มันมีเลือดสีเขียวๆซึ่งเลือดสีเขียวนี้นะคะผม
มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว
เลือดซอมบี้เนี่ยเราสามารถเอามาแปลงเป็นเลือดของยูนิคอร์นได้ด้วยนะ โดยการใช้ไฟช็อตแล้วก็น้ำยาศักดิ์สิทธิ์
ฮะ อ๋อ
เราจะสามารถทำให้มันแบบว่ากลายเป็นเลือดยูนิคอร์นได้ สิ่งที่เราต้องการคือขวดนะ ขวดนี่น่าจะต้องใช้ประมาณสัก 3-4 อันเลยอะ
30เหรอ
3-4 อัน
ฉันเจอขวดหนึ่งนะฉันเจอขวดหนึ่งมีนมอยู่ครึ่งขวด
เฮ้ยเอาเก้าอี้ไปด้วยดีกว่า
จริงๆแล้วลองอาบน้ำแร่แช่น้ำนมไหมนายอ่ะ
ไม่อะ
เออ
เดี๋ยวผิวสวยเกิน เดี๋ยวดึงดูดซอมบี้ ขวดนมแปะไว้ข้างผนัง1 อันแย่
ไหนละ
ไปนะ
ไปทำเป็นตู้เลยตู้นม
ไปเล
แต่รอบนี้นมเยอะอยู่เลยเนี่ยขวดเนี้ยใช้ได้เลย
ย
ใช่70%
เข้าจุดปลอดภัยแล้วครับ
เอาเจอเมืองเจอเมืองเจอเมือง
ขายของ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 
โอ้โห
เย้
เฮ้ย ในเมืองนี่มีหมาตายเต็มเลย ฉันยิงเองอ่ะ ฉันเป็นคนคุ้มครองเมืองนี้ ฉันคือเจ้าหน้าที่ โอ้โห เจ้าหน้าที่ ขอบคุณมากเลยนะครับ และเมื่อเราต้องการขวด เราก็เลยจะต้องใช้ขวดนมที่เหลือ เทราดใส่เพื่อนก่อน อ้าว ขัดผิว
เอาเลย
นายต้องเทราดฉันเทราดไอ้ปาไม่ได้ไอ้ปาไม่ใช่มิลแมน
โอเค
<gasps>
โชะ
อืม
โอ้
อันนี้อะไรทำหมูหมักอ่ะ
รู้สึกผิวสวย
ภายใน
หมูหมากหมูหมาก
เทผมทำไม
ฉันอาบน้ำแร่แช่น้ำนม
ผมเป็น conductor
อุ้ย
เราเทหมดเลย เดี๋ยวเราจะไปเก็บเลือดเปาะ
อุ้ย
เป็นไงจุ๊บแจง
อุ้ย ฉันรู้สึก
อุ้ย
มีพลัง
ไม่ <laughs> ได้มีพลังหรอกตอนนี้รู้สึกว่ามีความเปียกเฮ้ย
เป็นยังไง
ฉันมีพลังจริง
เสร็จเรียบร้อยแล้วฉันจะทำการเก็บเลือดนะ
สล็อต
นี่
นายดูนี่นะ
เลือดหมา
นี่คือคนที่กินนมตลอดเวลาวู้ฮู้
วู้
เฮ้ย
โอ้
โอ้โหโอ้โห
โคตรเร็ว
โอ้
คึกอะไรขนาดนั้นน่ะ
ยมีพลังงานมีพลังเอ้ยเอาแล้วนะ
เอา
เฮ้ยเฮ้ยไอ้จ๊อก
ขวดหายขวดหาย
ฮะ
ช่วยฉันหาขวดหน่อยเออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอ
ขวดปลิวขวดปลิว
ขวดปลิวกี้วิ่งเร็วไปหน่อย
มีพลังเกินน่ะโอเคเราเอาขวดที่เหลือมาเก็บเลือดม้าดีกว่าดิเต็มขวดเลยเต็มขวดเลย
เก็บเออ
ดี ดี
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
จวบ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 
เห็นเลือดแบบนี้แล้วอยากกินต้มเลือดม้าเลยอ่ะ
เขามีแต่ต้มเลือดหมู
มีแต่ต้นเลือดหมู
เอาล่ะเรียบร้อยแล้วไปกันต่อ เรียบร้อยแล้วไปกันต่อ ขวดใจกัน ตายซะ
มีไหมมีไหม
ผู้นาย
เฮ้ย
วิ่งมาต
มีขวดสีเหลืองอะ
เฮ้ยมีขวดมีขวดมีขวด
รงหมู่บ้านเลยนะ
ถ้าใครที่พบเจอขวดสีเหลืองแบบนี้นะให้จำไว้เลยว่ามันคือน้ำมันก๊าซนะจ๊ะ
ว้าว
เราสามารถเอาน้ำมันแก๊สอันนี้เนี่ยไปผสมกับเลือดของยูนิคอร์นได้แล้วเราจะได้เป็น
อ๋อ
ระเบิดทะเลเพลิง
นายดูดีๆนะ
ใช่แต่ว่าขวดเนี้ยมันยังไม่เต็มนะเพื่อนถ้าอยากให้100%น่ะนายต้องเอาระเบิดที่มันเป็นโมโลตอฟปาแล้วก็มันจะมีน้ำมันก๊าซอันนี้ออกมาแล้วก็เอาขวดไปเก็บให้มันเต็ม
อ๋อ
อ๋อ โอ้ที่นี่มีขวดเยอะมากเลยอ่ะเจ๊แป้ง
มีมิ้วมีมิ้วอยู่หน่อยหนึ่ง
เราเอาเลือดซอมบี้ใส่เลย
หมู่บ้านนี้นี่น่าจะดื่มบ่อย
มีมิ้วอยู่อ่ะ นายเทไปจุบจวบไป
ดื่มนม
โอเคพี่ไม้มาฉันจะเทมิ้วใส่นาย
ฉันไม่ใช่ milkman จะเททำไม
ฉันอยากเทใส่นาย
นายอะไร
โอ้ได้มานิดเดียวเองอะเลือดซอมบี้แห้งหมดแล้ว
โอ้ย
ขอซอมบี้เพิ่มหน่อยครับ
หาเพิ่มหาเพิ่ม
อันนี้อันนี้อันนี้บ้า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 นนี้
แน่
เพิ่งยิงตายเอง
แบบยิงสดนะยิงสด
เพิ่งยิงตายเนี่ยยังคาอยู่เลยนะ
เลือดมันแห้งหมดแล้วอ่ะ
โอเคบรึบรึบรึบ
มันตัวมันด้วย
รึบเฮ้ยเป็นตัวบรึบรึบ
จบจบจบ เออ
เฮ้ยศพกระตุกศพกระตุก
อุ้ยฝนตกฝนตก
อ้าวฝนตก
เฮ้ย
เอาขวดมาลองน้ำไหมนะ
เราต้องลองน้ำอะเอาไงดี
ฉันมีขวด
เรา
อ้าปากได้ไหมอ้าปากแล้วอ้าปากอ่า
เราต้องใช้น้ำเปล่า
อ้าปาก
จุ๊บแจงเอาขวดลองเอาขวดลอง โอ้น้ำฝน
ว้
มาเลย
น้ำฝ
าว
น
ว้าว
โอ
เลย
เทพเจ้าขอฝนเอาฝนมาให้พวกเราทีฝน
้
คบเพลิงเราก็เก่งเนาะไม่ดับด้วย
ตัวเรากำลังเปียกแต่คบเพลิงไม่ดาบ <laughs> ตัวเราเปียกอยู่นะ
ใช่ตัวของเราเปียกปอนมากเลยเนี่ย
คบเพลิงมันเป็นคบเพลิงไฟแรงไง
สุดยอด
เก็บเยอะๆเลยจุ๊บแจงเก็บเยอะๆนั่นแหละ
ทำไมฉันต้องไม่เอากอกทำไมฉันต้องเอามาถ่ายกับพื้นด้วยเนี่ย
มันกอกยากไงเม็ดฝนมันหยดทีละติ่งนิดๆติ่งนิดๆเราที่กองกับพื้นนี่แหละมันดี ฉันจะบอกว่ารถไฟเรานี่คือเป็นสร้างสถาปัตยกรรมที่ดีนะตรงนี้ทองตรงนี้คือแบบแร่หน้ากากกระสุนโอ้โหรูปปงรูปปั้นแร่อุ้ยน้ำเป็นขวดสีสี
สุดยอด
มันดีนะเนี่ย เฮ้ยทุกคนหยิบกระสุนเลยเดี๋ยวให้เสียใจ
จ่ายแล้วครับหยิบเลยหยิบเลย
โอ้
เอ้
ครับหยิบเลยครับ
ยเสีย นี่
โอ้โห
ใครอยากได้อะไรเดี๋ยวเสียกิจจ่ายเองครับ
เสียขอไรเฟิลนะครับเสีย
วางเลยวางเลยวางเลยเดี๋ยวเสียจ่ายให้
ก่อนนะเอากระสุนกระสุนด้วยกระสุนด้วยกระสุนด้วย
เนี่ยเอาไป
เออเดี๋ยวเสีย เดี๋ยวเสียรูดบัตร
ไม่พอไม่พอไม่พอ
เสียใจนะครับโอ้ รวยเกินรวยเกิ
เอออ่า
เรียบร้อยจ่ายแล้วครับจ่ายแล้วครับ
น ผมขอแค่ไรเฟิลอย่างเดียวครับเสียกิจ ทันทันอู้ฉันติดตั้งอุปกรณ์ก่อนนะ ขาซ้ายขาขวา พลับ
มันคืออุปกรณ์ใช่ไหม
ฝั่งนี้มีแท่งลวด เฮ้ยมีขวดเลือดมีขวดเลือด
เฮ้ยเก็บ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 
เก็บไว้เก็บไว้
อุ้ยเลือดบริสุทธิ์เลย นักวิทยาศาสตร์นี่น่าจะมีการแบบว่า เอามาทำอะไรสักอย่างในการวิจัยเฮ้ยมีขวดนม หัวเทสลามาแล้วงำ ขาดแขนครับขาดแขนแค่แขนซ้ายเท่านั้น
อยู่กับผม
เพื่อนฉันมีอันนี้ให้นายนี่
อยู่กับผมอยู่กับผมแป๊บนึง
จุ๊บแจงฉันก็มีเหมือนกันพวกเราทุกคนมาอาบน้ำนมก่อนที่จะสู้กันเถอะอาบน้ำแร่ใช้น้ำนม
โอ้
โอ้
จุ๊บแจงเทใส่พี่
ฉันเทด้วยฉันเทด้วยฉันเทด้วย
เฮ้ยขอด้ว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 ยเออ
ฉันขอด้วยได้ไหม พวกเราด้วย
เอาล่ะ
ไปเลยไอ้พวกนม
เพื่อนๆเตรียมตัวให้พร้อมตอนนี้พวกซอมบี้ออกมาแล้ว
ทุกคนให้พวกแคลเซียมสูงมันไปแท้ง
เออพวกแคลเซียมมันแท้งเลย
เออไปเลยแคลเซียม
เฮ้ย
เอาเลือดซอมบี้เอาไหมเลือดซอมบี้เอาไหมผมถูให้
เอาพี่กิต
เอาเอา
เก็บเลยเก็บเลย
เยอะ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 มันซอมบี้ใช้เยอะ
นี่มาเลยไอ้พวกนักวิทยาศาสตร์
เร็วมากทำไมข้างนอกมันเร็วขนาดนั้นน่ะ
อ๋อฉันก็เร็วเหมือนกันโอ้ว้าวว้าว
โอเคโอเค
ดูไอ้จอดิไอ้จอวิ่งปามมาดูปามมาดู
แป้งวิ่งออกไปสิ
ฉันยิงบวกมันบวกมันมาดิ
มาเลย
ไม่โหดร้ายกันจัง
มันตามฉันไม่ทัน
วู้
โอเค
ได้ไหมได้ไหมครบอีกหลอดไหม
สองขวด
โอเคเรียบร้อย
สองขวดสองขวด
เย้ปืนมาแล้วปืนมาแล้ว
แจ ม
แจ่มครับ ซึ่งปืนนี้เนี่ยทุกคนฉันมีแผนการดีๆนะคือไหนๆเนี่ยเลือดยูนิคอร์นมันหาค่อนข้างยากใช่ไหมเรา
ยังไง
อ่ะ
จะใช้เลือดซอมบี้ในการที่จะ
อ่า
ทำ summon เป็นเลือดยูนิคอร์นขึ้นมาแต่มันจะต้องใช้กระแสไฟฟ้าฉันเลยคิดว่าเราใช้ปืนไฟฟ้าของเทสลาเนี่ยทำกระแสไฟฟ้าขึ้นมาเลยดีกว่า
เราต้องมีสายฟ้าบริสุทธิ์แบบนี้ด้วยอันนี้นี่
ใช่ ยิง
อุ้ยอุ้ยทำไมมันผ่าข้างในอ่ะ
เอา
เอามันผางไหมทำไมอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างในมันมีสายล่อไง
เอาเอายิงยิงมายิงมา
เอาวะ
โอ้
ว้ายว้าย
เออ ปล่อยมันวางสายดีดิวางสายดีดิ
ยิงใหม่ยิงใหม่เร็วๆเออ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ ยโอ้ย โอ้ยมาแล้วมาแล้วเร็วเลย
เก็บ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 
ได้เท่าไหร่น่ะ
ได้มาติ๋วเดียวเองอะ
มีหน่อยเดียวเองอะ
ได้มาแค่เดียว เราเอาหมาเนี่ยหรือว่าเอาพวกแบบ monster มาติดไว้ตรงรถไฟแม้ที่มันเก่งๆเพราะว่าถ้าเราทำน้ำยาชุบชีวิตอะเราจะได้เอาพวกมันมาเป็นพวกเราได้ไง เอาหมาเอาเฉพาะหมากล้ามแล้วกันฉันจะทำฟาร์มหมากล้าม
อ๋อ
โชะ
แต่มันน่าเกลียดมากเลยมัน
ไปเรียบร้อยละ
เหมือนตากผ้าเลยอะ
<laughs> ถ้านี่ไม่ใช่ลูกสมุนหมากล้ามที่พวกเราจะทำไว้ มันก็เป็นแค่คราบไปแล้วก็